โอ้อันนี้ยิ่งตลกใหญ่นะฮะข้อเสนอแนะที่1เลยนะครับ ก็เขียนไว้เองนะฮะสนข.ควรกำหนดรูปแบบและวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการแลนบริดจ์ให้ชัดเจน คือผมก็เห็นตรงกับเพื่อนกรรมาธิการนะครับว่าโครงการมันยังไม่ชัดเจนและเมื่อโครงการไม่ชัดเจนรายงานก็ไม่ชัดเจนแล้วจะให้ผมรับรายงานเหรอครับ
มิติความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนโอ้ขอบเขตการศึกษาถูกมัดมือชกครับท่านประธานกรรมาธิการไปประชุมความคิดเห็นของประชาชนที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร สตาร์ทเริ่มให้ประชาชน เริ่มการประชุม 11:45 น.สนข.เปิดภาพฉายสไลด์ติดติดขัดขัดภาพไม่มีเสียงหายเสียเวลาครับ มีทหารมีตำรวจไปตรึงกำลังประชาชน และบอกว่าให้ประชาชนพูดได้แค่5คนนี่แหละครับฟังความเห็นการมีส่วนร่วมภาคประชาชนตามขอบเขตการศึกษาล้มเหลวครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลประเสริฐพงษ์ สอนวัฒน์ภูมิลำเนาจังหวัดกระบี่คนภาคใต้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องฟ้องท่านประธาน กรรมาธิการนะครับว่าการทำงานของเลขาชุดนี้นะครับมีข้อตำหนิมากมายเพราะว่าในกรรมาธิการเนี่ย มีมาชี้แจงเนี่ยหลายคนไม่ได้รับหนังสือครับท่านประธานครับ ไม่ยอมแจ้งเขา กลายเป็นว่าเขาไม่สามารถรับทราบ ว่าวันนี้จะมีการชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ต้องขอตำหนิท่านประธานกรรมาธิการโดยตรงด้วยนะครับ แล้วก็คณะทำงานโดยเฉพาะข้าราชการประจำด้วยสำหรับรายงานผลการพิจารณาศึกษายติการ ศึกษาโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันวงเล็บโครงการแลนบิดนะครับซึ่งที่เป็นรูปเล่มออกมาแล้วก็ผมฟังท่านประธานได้สรุปเมื่อสักครู่มันย้อนแย้งกับเอกสารที่ท่านเสนอต่อสภาครับเพราะอย่างคำพูดคำหนึ่งที่ท่านบอกว่าจะสามารถลดเวลาและระยะทางการขนส่งได้ แต่ในเอกสารเขียนว่าอาจจะสามารถลดได้นะครับแปลว่าท่านประธานกรรมาธิการเนี่ย พยายามผลักดันเสียเหลือเกินนะครับว่า รายงานฉบับนี้จะมีผลดีแต่แทบจะไม่พูดถึงผลเสียของการศึกษาโครงการแลนบิดอันนี้เลย นั่นหมายความว่า ท่านกำลังพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริงกับรายงานหนังสือเล่มนี้นะครับเดี๋ยวท่านมีโอกาสแก้ตัวก็ลองตอบมานะครับ รายงานฉบับนี้ครับเขียนบอกเหลือเกินว่าประเทศไทยอยากเป็นจุดศูนย์กลางของภูมิภาคทั้งประตูขนส่งแลกเปลี่ยนสินค้าอยากเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงเศรษฐกิจ ผมคิดว่า อยากเป็นศูนย์กลางการปฏิวัติปล้นอำนาจนะครับมากกว่าเพราะว่าปฏิวัติมาหลายครั้งหลายหนซะเหลือเกินแล้วก็ การทำโครงการนี้นะครับเกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคมสนข.สำนักงานนโยบายและแผน กระทรวงคมนาคม ผลงานท่านดีมากครับ นะครับถนนพระราม2สร้างมา7ชั่วโคตร กระทรวงคมนาคมรับผิดชอบครับยังไม่เสร็จสักทีวันนี้จะทำโครงการใหญ่ๆ ที่ผ่านมาทำโครงการอะไรต่อครับที่บ้านผมเซาเทิร์นซีบอร์ดครับ เวนคืนที่ดิน300 เมตรครับสองข้างทางจากขนอมนครศรีธรรมราชผ่านสุราษฎร์ธานีมาถึงกระบี่บ้านผม เริ่มตั้งแต่รัฐบาลสมัยก่อนยุคโน้นนะครับ แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อย้อนดูข้อมูลข่าวสารได้เลยครับประเทศไทยจะดีนักลงทุนจะมา ไม่ต่างกันเลยครับเหมือนกับโครงการนี้พยายามจะโฆษณาเหลือเกิน แล้วก็สุดท้ายเป็นไงครับร้างครับตอนนี้เป็นถนนเซาเทิร์นซีบอร์ดที่คนกระบี่หรือว่าคนกรุงเทพที่จะลงไปกระบี่เนี่ยใช้เส้นทางแล้วก็เชื่อมต่อที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ที่ผ่านมาเห็นไหมครับบอกว่าจะใช้ตรงกลางให้เป็นประโยชน์สุดท้ายครับขออนุญาตเอ่ยนามครับรองประธานท่านหนึ่งคนกระบี่บ้านผมเนี่ยครับก็ต้องไปรณรงค์ว่าตรงกลางนั้นเลยครับต้องให้พื้นที่เอามาใช้ประโยชน์ เสียหายนะครับไปเวนคืนที่ดินคนเป็นหมื่นไร่ สวนปาล์มเยอะแยะ เสียหายครับแล้วรอบนี้จะเวนคืนที่ดินอีกแล้วก็ไม่มีข้อมูลบอกชัดเจนนะครับและในข้อสรุปนะครับซอโซ่เขียนชัดนะครับหากรัฐบาลตอบคำถามเหล่านี้ได้ชัดเจนมีคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะในชั้นกรรมาธิการครับท่านประธานครับและผู้มาชี้แจงโดยเฉพาะสนข.ก็ตอบไม่ได้ โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมครับ กรรมาธิการท่านหนึ่งครับอาจารย์สมปรารถนาฤทธิ์พริ้งวันนี้ไม่ได้รับเอกสาร เรื่องนัดประชุมแล้วมาชี้แจงท่านจะได้พูดได้แต่วันนี้ผมต้องมาพูดแทนท่านเพราะท่านอภิปรายท่านตอบคำท่านตั้งคำถามในชั้นกรรมาธิการสนข.ยังตอบไม่ได้หน่วยงานราชการยังตอบไม่ได้บอกว่าผลกระทบที่เคยทำที่ EEC ภาคตะวันออกเนี่ยเวลาถมทะเลเนี่ย ชายหาดเสียหายครับ หาดแสงจันทร์เสียหายเป็น10กว่ากิโลแต่ผลการศึกษาตอนนั้นบอกเสียหายแค่ 4-5 กิโลเมตรเอง นี่คือการทำถมทะเล ที่โครงการแลนบิดนี้กำลังจะทำอยู่นะครับ ความกังวลของคนภาคใต้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่อยากพัฒนาภาคใต้บ้านผมนะครับอยากครับ แนวทางการพัฒนาภาคใต้มีเยอะแยะเคยถามคนภาคใต้โดยตรงไหมครับว่าเขาอยากได้อะไรรองประธานกรรมาธิการเนี่ยบ้านผมเนี่ย พวกเรายังเคยพูดถึงเรื่องระบบขนส่งสาธารณะทางรถไฟระบบรางระนอง พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลเลยครับทำไมรัฐบาลไม่สนใจแบบนี้ครับ โอ้ จะเอาแบบโครงการแบบนี้แล้วท่านบอกว่าขอบเขตการศึกษามีมิติทางกฎหมายติดขัดครับ ไม่ติดขัดยังไงฮะหน่วยงานราชการมาตอบการประชุมชี้แจงของเราซึ่งรายงานฉบับนี้ทำภายใต้การประชุมเพียงแค่10 ครั้งครับท่านประธาน แน่นอนครับไม่มีทางรอบคอบไม่มีทางรัดกุมไม่มีทางละเอียดอ่อนนะและก็ไม่มีทางที่จะเป็นฐานที่จะให้หน่วยงานอื่นมาเอาไปเป็นข้อมูลได้แน่นอนเพราะตอบคำถามได้ไม่ชัดเจนครับ หน่วยงานราชการที่มาตอบนะครับเขาก็บอกชัดว่าติดขัดข้อกฎหมายเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำแหล่งน้ำเยอะแยะครับป่าไม้และมิติด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมถูกทำลายครับมิติความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนโอ้ขอบเขตการศึกษาถูกมัดมือชกครับท่านประธานกรรมาธิการไปประชุมความคิดเห็นของประชาชนที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร สตาร์ทเริ่มให้ประชาชน เริ่มการประชุม 11:45 น.สนข.เปิดภาพฉายสไลด์ติดติดขัดขัดภาพไม่มีเสียงหายเสียเวลาครับ มีทหารมีตำรวจไปตรึงกำลังประชาชน และบอกว่าให้ประชาชนพูดได้แค่5คนนี่แหละครับฟังความเห็นการมีส่วนร่วมภาคประชาชนตามขอบเขตการศึกษาล้มเหลวครับ ถัดมาจากนั้นไปไหนฮะโน่นครับ ข้ามมาพะโต๊ะชุมพร เริ่มเวลา 14:25 น.และก็รีบปิดประชุม นี่การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการทำศึกษาเรื่องนี้ล้มเหลวครับท่านประธานครับ ในชั้นกรรมาธิการครับการประชุมครั้งที่ 7-8 ธันวาเชิญผู้แทนประชาชนก็เชิญเฉพาะอบจ.ครับแต่อบต.หน่วยงานเล็กๆไม่มีครับนี่แหละครับขาดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนรายงานฉบับนี้ผมคิดว่ามีข้อบกพร่องเยอะแยะมากมายนะครับ ท่านบอกว่ามติคณะรัฐมนตรีนะครับ ของครม.ของคุณเศรษฐาเนี่ยที่รับหลักการเนี่ย สอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์ชาติ จริงๆแล้วยุทธศาสตร์ชาตินะวางภายใต้รัฐบาล ที่มาจากเผด็จการนะครับ ท่านมาจากรัฐบาลพลเรือนวันนี้ไปรับลูกยุทธศาสตร์ชาติจากรัฐบาลเผด็จการได้ยังไงครับอายเขาตายเลย เสียชื่อหมดครับ แล้วก็บอกว่า จะได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ลดเวลาระยะทางขนส่งจากเดิมทำให้ประหยัดต้นทุนการขนส่งก็รายงานมันก็ขัดแย้งกันเองครับก็ข้างต้นก็บอกแล้วไงครับว่าอาจจะแต่บางข้อความก็บอกว่าลดต้นทุนลดระยะทางซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับ มีอย่างที่ไหนครับกรรมาธิการเราเวลาถามหลายอย่างเนี่ยเช่นกรรมาธิการเราถามว่าทำไมมีท่อส่งน้ำมันทำไมบางครั้งมึงถึงไม่มีโอ้ก็ตอบไม่ได้ครับท่านประธานครับ สมาคมเจ้าของเรือครับที่มาชี้แจงในชั้นกรรมาธิการผมตั้งคำถามเดียวว่าท่านบอกว่า สมาคมเจ้าของเรือในประเทศไทยเนี่ยเคยพูดถึงหรือเรียกร้องโครงการแลนด์บริดจ์นี้ไหมเขาตอบว่าไงท่านประธานเขาบอกว่าไม่เคยมีการพูดถึงเลย นะครับโครงการเซาเทิร์นซีบอร์ดที่ผมบอกบ้านผมเนี่ยตรงกลางเดี๋ยวนี้ใช้เลี้ยงวัวครับ มีแค่รถวิ่งนะครับแล้วบอกว่าทำแล้วจะดึงดูดนักลงทุนโอ้โห โฆษณาสวยหรูออกรถโชว์ เหมือนข่าวการพยายามทำคลองไทยคลองจีนเปรียบเลยท่านประธานครับ เรื่องแบบนี้จะดีหมดได้ยังไงฮะ ท่านพัฒนาบนคราบน้ำตาความเดือดร้อนของประชาชนที่อำเภอพะโต๊ะ คนต้องพลัดที่นาคาที่อยู่ ท่านจะให้เรียกร้องให้เขาเสียสละภาคใต้มีฐานเศรษฐกิจนะครับฐานทรัพยากรป่าไม้ป่าโกงกางต้นน้ำทะเลหาดทรายสัตว์น้ำวิถีชีวิตประมงนะครับผมเรียกร้องให้นักวิชาการข้าราชการส่วนกลางข้าราชการดีๆมืออาชีพครับออกมาพูดความจริงครับ โครงการนี้การศึกษานี้นะครับคนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือบริษัทที่ปรึกษาของสนข.ได้เงินครับโอ้ยมันก็ดีหมดสิครับ วันนี้ลองตอบมาหน่อยว่าท่านได้รับ ได้ว่าจ้างที่ปรึกษาเป็นยังไงนะครับและท่านบอกว่าจะให้ความสุขกับชุมชนเมื่อกี้ท่านประธานบอกโอ้โหชุมชนก็มีความสุขยังไงครับเขามาตั้งคำถามท่านยังตอบไม่ได้เลย นะครับมะทมมาจากระนอง มาตั้งคำถามและประเด็นการแก้ไขปัญหาที่ระนองนะครับท่านเรื่องเล็กๆรัฐบาลยังแสดงฝีมือไม่ได้เลยครับครม.ไปประชุมที่ระนองยังแก้ปัญหาเรื่องสะพานข้ามคลองบ้านมอแกนไม่ได้เลย สุดท้ายนะครับฝรั่งต้องไปสร้างสะพานให้เด็กๆที่เดิมว่ายน้ำ ข้ามคลองกลับบ้านเนี่ย ฝรั่งออกเงินนะครับ รัฐบาลเป็นครม.ไปประชุมแท้ๆเขยคนระนองไปประชุมที่ระนองยังแก้ปัญหาไม่ได้น่าอายครับนี่จะไปทำโครงการใหญ่ๆโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับรายงานฉบับนี้นะครับบอกว่าจะต้องออกกฎหมายพิเศษ SEC อ้าวไอ้นี่ก็สอดคล้องของประยุทธ์จันทร์โอชาอีกแล้วครับตกลงนี่ท่านรับลูกหมดเลยครับรัฐบาลเผด็จการนี่ท่านรับลูกหมดเลยเหรอครับท่านไม่คิดจะทบทวนอะไรเลยเหรอครับ ผมเชื่อว่าเรื่องป่าต้นน้ำที่หายไปนะครับ เรื่อง พี่น้องประชาชนวันนี้นะครับเขาเรียกร้องว่าวันนี้นะค่าเวรคืนในทะเลพี่น้องชาวประมงเนี่ยเขาบอกว่าท่านสามารถให้ได้ไหมล่ะ 2,000 บาทต่อวันในระยะ100 ปีที่อำเภอพะโต๊ะชุมพรเขาขอ10 ล้านแล้วเขาขอไร่ละ10 ล้านขอ100 ปีท่านให้ได้เขาไหม สวนทุเรียนเขามีมากมายขนาดไหน โอ้ความมั่นคงทางพลังงานท่อน้ำมัน เดี๋ยวนี้เขาไปถึงไหนแล้วครับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างพลังงานเขาใช้พลังงานสะอาด ท่านยังวางท่อหรือไม่วางท่อก็ยังตอบไม่ชัดเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รายงานฉบับนี้ผมบอกตรงๆนะครับรับไม่ได้ครับ ไม่มีจำนวนประชาชนที่ถูกเวนคืนไม่มีตัวเลข ที่ดินจำนวนเท่าไหร่ไม่มีคนไทยพลัดถิ่นที่ไม่ได้บัตรประชาชนที่ระนองอีกเยอะครับปัญหาเล็กๆยังแก้ไม่เป็นยังแก้ไม่ได้เลยน่าอายครับ ประเทศไทยจะบอกจะเอาโครงการเมกะโปรเจกต์อย่างคนอย่างนี้นะครับอดีตรัฐมนตรีอยู่ในชั้นกรรมาธิการนะครับคุณชาติดีก็บอกว่าโอ้ยให้อย่ามองข้าม ช่วยมองข้ามประเด็นเล็กๆน้อยๆอย่าเอาเรื่องเล็กๆมาพูดนี่ประเด็นเล็กได้ยังไงครับวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาต้องสูญเสียที่ดินทำกิน ใช้ไม่ได้ครับแบบนี้ ไม่มีรายชื่อของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการทำประมง ซึ่งนายกเศรษฐาบอกว่าจะดูแลประชาชนทุกคน นี่นายกพูดนะครับถ้าทุกคนจริงเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องครับเพราะในหลักธรรมะเนี่ย ความถูกต้องคือเป็นประโยชน์กับทุกคนและไม่เป็นโทษกับทุกฝ่าย ไปทบทวนดูนะครับถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นชาวพุทธจริงนะครับที่อำเภอหลังสวนที่ผมบอกแล้วครับชาวบ้านออกมา คัดค้านในรายงานก็บอกว่าประชาชน ทั้งหมดของจังหวัดชุมพรไม่คัดค้านโอ้เขียนมาได้รายงานฉบับนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ ฐานทรัพยากรต่างๆในพื้นที่ สวนผลไม้ต่างๆต้องถูกทำลายผมคิดว่าเรื่องนี้การพัฒนาภาคใต้เนี่ย ผมสนับสนุนครับ เรามีฐานทรัพยากรเยอะแยะ วันนี้เรามีนิคมอุตสาหกรรมสงขลา ยังใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ เรามีท่าเรือที่ชุมพรเรามีท่าเรือที่ประจวบท่าเรือน้ำลึกที่จังหวัดกระบี่เคยสร้างมาแล้ว และเป็นไงครับร้างครับ สุดท้ายเอามาให้อบจ.กระบี่ดูแลให้เป็นท่าเทียบเรือประมงให้เขาเช่า โครงการที่คิดมาจากส่วนกลางทั้งนั้นนะครับเอาไปยัดเยียดให้ประชาชนในพื้นที่ ข้าราชการส่วนกลางเก่งมาจากไหนครับ วันนี้มีรายงานนะครับเดิมๆเรื่องการโครงการแลนบิดไม่ว่าจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ท่านประธานครับ
หรือ TDRI หรือหลายหน่วยงานแม้กระทั่งนักวิชาการ
ท่านประธานครับ
ที่ออกมาออกสื่อครับผมอยากให้ ท่านแสดงเจตนารมณ์ออกมาจริงๆครับผมไม่รับรายงานฉบับนี้ครับท่านประธานขออภัยที่
ขออนุญาตครับ
อภิปรายเกินเวลาที่ขอไว้แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยตอบคำถามผมด้วยนะครับ ผมไม่รับรายงานฉบับนี้ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายนะครับตัวรายงานผลการพิจารณาศึกษายตินะฮะเรื่องการศึกษาโครงการ Land Bridge นะครับนี่เป็นรายงานนะครับไม่ใช่ความคุ้มค่าของโครงการนะครับก็ มีเนื้อหาสาระนะครับอยู่ทั้งหมด 89 หน้า แต่ขาดความชัดเจน ในหลายประเด็นที่สำคัญนะครับทำไมผมถึงกล่าวเช่นนั้นครับท่านประธาน เดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงดูกันนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับในบทสรุปผู้บริหารนะครับย่อหน้าสุดท้ายนะฮะซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับเอกสารนะฮะก็คือสรุปข้อความในย่อหน้าสุดท้าย เพื่อนกรรมาธิการเองก็เขียนไว้นะครับว่าหากรัฐบาลสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ชัดเจนและพิจารณาข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการอย่างรอบคอบแล้วอาจจะทำให้โครงการ Land Bridge มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น กล่าวคือเพื่อนกรรมาธิการเองก็บอกนะครับว่ามีหลายคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะฮะผมก็เลยไม่แปลกใจครับว่าทำไมรายงานฉบับนี้ ถึงยังไม่ชัดเจน แต่ที่ชัดเจนก็คือมีเพื่อนกรรมาธิการจากพรรคก้าวไกล5ท่านนะครับได้ลาออกไปเพราะว่าการเร่งปิดจบด้วยความไม่ชัดเจนในคำตอบที่ได้รับในที่ประชุม แล้วจะเร่งปิดกันทำไมครับ อะไรอะไรก็ไม่ชัดเจน ตัวอย่างที่2นะครับในบทสรุปผู้บริหารหน้าฉอชิงข้อที่2กับข้อที่4นะฮะมันก็ย้อนแย้งกันเองครับ ข้อที่2นะครับเขียนไว้ว่าอาจจะลด นะฮะอาจจะสามารถลดระยะเวลาและระยะทางการขนส่งจากเดิมที่ต้องผ่านช่องแคบมะละกาทำให้ประหยัดต้นทุนการขนส่งซึ่งจะต้องมีการศึกษาเพิ่ม ส่วนในข้อที่4นะครับก็เขียนไว้ว่าเพราะสามารถลด เวลาในการเดินทางจากเส้นทางเดิมและประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ตกลงมันยังไงครับ ตกลงไปศึกษามายังไงกันครับ แค่อาจจะสามารถลด หรือมันลดได้จริงครับ ประเด็นนี้สำคัญนะครับเป็นแก่นกลางของเรื่องแก่นกลางของความเป็นไปได้ในโครงการนะครับท่านจะต้องตอบให้ได้ว่าลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ เพราะมันส่งผลต่อการประมาณการในมิติต่างๆอย่างมีนัยสำคัญเป็นที่สุดนะฮะ ตัวอย่างที่3ครับในบทสรุปผู้บริหารหน้าฉอชิงนะครับ ตอนช่วงต้นหน้าเนี่ยท่านบอกว่าจะให้สิทธิ์เอกชน50ปี แต่พอมากลางหน้านะฮะบอกว่ามีระยะเวลาคืนทุน24ปี ความไม่ชัดเจนก็คือทำไมมันต่างกันมากนะครับ24กับ50นะฮะหรือมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าอยากจะขายดินแดน50ปีทั้งที่ความชัดเจนของโครงการก็ยังไม่มีเลย จะยกที่ดินให้กี่ไร่ จะมีสินค้าเทกองไหม มีท่อส่งน้ำมันมีโรงกลั่นไหม อะไรอะไรก็ไม่ชัดเจนแต่ตั้งเป้าจะประเคน50ปีไปก่อนแล้วแล้วค่อยมาต่อรองกันเหรอครับว่าประเทศไทยจะต้องเอาอะไรไปแลกบ้างอย่างนั้นเหรอครับ เจ้าอย่างนั้นเหรอครับ ตัวอย่างที่4นะครับในบทสรุปผู้บริหารหน้าชอช้างนะครับท่านก็บอกว่าจำเป็นจะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติที่ชัดเจนเพื่อให้เกิดการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย อ้าวแล้วมันอยู่ตรงไหนอะครับ มันอยู่ตรงไหนในรายงานเล่มนี้ครับท่านไปศึกษาอะไรมาครับ สภาแห่งนี้ให้พวกท่านไปศึกษาแล้วพวกท่านก็ไปศึกษาโดยบอกว่า ผลการศึกษานะจะต้องไปให้คนอื่นศึกษาอีกทีเนี่ยนะ คือจะเอายังไงอะครับหากท่านต้องการเวลาเพิ่มสภาแห่งนี้ก็ยินดีให้เพิ่มนะครับแต่เราต้องการความชัดเจนว่าร่างพรบเนี่ยเนื้อหามันจะประมาณไหนมันจะเหมือนหรือแตกต่างจากพรบ EEC อย่างไร อย่างน้อยประเด็นสำคัญสำคัญในหลักการท่านจะต้องตอบให้ได้ ตัวอย่างที่5นะครับในบทสรุปผู้บริหารนะครับหน้าชอช้างย่อหน้าที่2นะครับท่านก็เขียนเอาไว้นะฮะส่วนความคิดเห็นของเอกชนเกี่ยวกับการเดินเรือและการขนส่งสินค้านั้นยังมีความกังวลกับความชัดเจนของโครงการ นี่ท่านก็ ทราบนะครับว่าเขากังวลอยู่ถึงความชัดเจนแล้วทำไมท่านไม่ทำให้ชัดเจนครับ คือผมเข้าใจดีนะครับว่าการศึกษานี้เนี่ยเนื้อหาสาระหลักก็ทำโดยสนข.ไปจ้างที่ปรึกษามานะครับแต่มันยังไม่จบงานครับ ยังไม่มีความชัดเจนในหลายประเด็นแล้วทำไมท่านคณะกรรมาธิการไม่รอให้เกิดความชัดเจนในโครงการก่อนทำไมไปเขียนรายงานแบบ copy paste มานะครับผลการศึกษาก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้ Final Report ก็ยังไม่ออกมาต่างๆข้อต่างๆก็ยังไม่ชัดเจน ตัวอย่างที่6นะครับในบทสรุปผู้บริหารหน้าซอโซ่ย่อหน้าสุดท้ายนะครับท่านเขียนเอาไว้ว่าโครงการ Land Bridge เป็นเครื่องมือหรือตัวนำที่เป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดการลงทุนโน่นนี่นั่น แหม ตอบมาให้ได้ก่อนนะครับว่าจะลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายให้ได้จริงอย่างไรเอาให้ชัดก่อนจะจินตนาการไปเรื่อย เดี๋ยวแทนที่มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวมันจะกลับด้านนะครับจากที่มันจะดูดเนี่ยมันจะกลายเป็นผลัก เอาให้ชัดนะครับสายการเดินเรือเขาก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้ลด ตัวอย่างที่7นะครับในหน้าที่79นะครับโอ้อันนี้ยิ่งตลกใหญ่นะฮะข้อเสนอแนะที่1เลยนะครับ ก็เขียนไว้เองนะฮะสนข.ควรกำหนดรูปแบบและวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการแลนด์บริดจ์ให้ชัดเจน คือผมก็เห็นตรงกับเพื่อนกรรมาธิการนะครับว่าโครงการมันยังไม่ชัดเจนและเมื่อโครงการไม่ชัดเจนรายงานก็ไม่ชัดเจนแล้วจะให้ผมรับรายงานเหรอครับ ท่านต้องไปพิจารณานะครับ ท่านประธานครับจาก7ตัวอย่างที่ผมหยิบยกมาในเวลาอันสั้นๆเนี่ยนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วต่อเหตุผลที่จะไม่รับร่างรายงานฉบับนี้ แต่ผมก็มีประเด็นให้คิดต่อนะครับว่าหากพวกเราเพื่อนสมาชิกนะครับอยากจะใจดีนะฮะ รับร่างรายงานฉบับนี้ให้มันผ่านไป คือปัจจุบันนะครับรายงานฉบับหลักของสนข.ที่จ้างที่ปรึกษาอยู่มันก็ยังไม่จบ มันน่ากังวลนะครับของการใช้มติสภาไปฟอกขาวให้กับอภิมหาโครงการร่วมทุนที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยมามูลค่าการร่วมทุนกว่า1ล้านล้านบาททั้งที่ทุกอย่างยังไม่มีความชัดเจน ทำไมเราไม่รอความชัดเจนของโครงการครับ ก็ศึกษากันไปก่อนอย่าเพิ่งปิดเล่มนะครับศึกษาคู่ขนานกันไปก็ได้ทำให้ข้อสงสัยต่างๆมันชัดเจนมากขึ้นนะฮะทำให้การศึกษาของสนข.เนี่ยสามารถคลายข้อกังวลของประชาชนได้มากขึ้น ในมุมกลับกันนะครับหากเรารีบปิดจบนะครับแล้วก็ใจดีผ่านๆอย่างที่กำลังจะทำกันอยู่เนี้ยอย่างที่มติวิปรัฐบาลอยากจะผ่านๆมันไปแบบนี้ แต่หากสุดท้ายผลการศึกษาของสนข.เล่ม Final Report ออกมาแล้วมันไม่กระจ่างพอหรอครับ มันไม่เป็นที่ยอมรับมากพอหรอครับ และถึงวันนั้นฝ่ายค้านจะมาขอตั้งกรรมาธิการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้เดี๋ยวท่านก็จะหาว่าเคยศึกษาไปแล้ว แล้วก็ไม่ยอมให้ตั้งอีก เอากลับไปเถอะครับโครงการขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยอย่าใช้จินตนาการอย่างเดียวแล้วเอาเสียงข้างมากลากไปเรื่อย มันไม่สมควรมันต้องฟังเหตุผลกันบ้างนะฮะ นอกจากในส่วนของรายงานแล้วเนี่ยยังมีอีกเรื่องใหญ่ๆก็คือตัวเนื้อหาสาระของโครงการแต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับผมอยากให้พวกท่านเนี่ยลองย้อนกลับไปดูกระทู้สดของผมนะครับเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2567 แล้วตอบคำถามให้ได้ชัดเจนก่อน คำถามพื้นฐานที่สำคัญที่สุดก็คือ Land Bridge นี้ ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของสายการเดินเรือที่เป็นลูกค้าหลักที่จะมาใช้เส้นทาง Land Bridge นี้ได้หรือไม่ หากท่านพิสูจน์ไม่ได้ว่า Land Bridge จะก่อให้เกิดการลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายได้จริงอย่างมีนัยสำคัญเพียงพอ มันก็คือฝันค้างอะครับ และหากท่านจะดื้อดึงนะครับดันต่อไปทั้งที่ทุกอย่างก็ยังไม่ชัดเจนอย่างนี้เนี่ยในอนาคตอาจจะกลายเป็นค่าโง่ อาจจะกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงของสงคราม geopolitics และที่แน่ๆก็คือ จะเป็นภัยค้างต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนที่โดนเวนคืนดังที่เคยเกิดมาแล้วใน Land Bridge เดิมเส้นทางกระบี่ขนอม ในส่วนของความคุ้มค่านะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองทางเศรษฐศาสตร์ EIRR หรือว่าทาง Finance นะครับ FIRR ที่ Copy Paste มาจากรายงานสนข.ก็ไร้ซึ่งความน่าเชื่อถือครับตรงนี้คงต้องไปว่ากันในรายละเอียดอีกยาวนะครับว่า assume อะไรกันไว้บ้างน่าเชื่อถือแค่ไหนกำไรจาก Bunker Service นะฮะหรือว่าบริการเติมน้ำมันเนี่ยมันสูงแบบไร้ความเป็นไปได้หรือไม่ รายได้นะฮะจากการที่จะให้เช่าพื้นที่ที่จะขายที่ดิน50ปีไปเนี่ย มันสูงเกินจริงหรือไม่ทุกอย่างยังไม่มีความชัดเจน นี่คือสาระสำคัญหลักๆของโครงการเลยนะครับว่าท่านจะเอาอะไรไปแลก ท่านประธานครับโดยสรุปนะครับ ผมและพรรคก้าวไกลไม่รับร่างรายงานฉบับนี้เอาไว้ให้รัฐบาลมีเนื้อหาที่ชัดเจนเพียงพอก่อนแล้วค่อยมาว่ากันว่าโครงการนี้ควรทำหรือไม่ควรทำไม่ใช่แค่อยากได้หรือไม่อยากได้ขอบคุณครับท่านประธาน